อ่ะทริปญี่ปุ่นเลยค่ะบอกไปคนเดียวเลย
ครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ที่เราทำงานมา10 กว่าปีแล้วครับ แล้วทางคุณแม่ทางวงน้องสาวนิชาทุกคนก็อยากให้พักบ้าง เป็นครั้งแรกครับก็เลยแบบคุยกับพี่ใหม่ว่า ถ้าเกิดว่าถ่ายละครเรื่องนี้จบ
ค่ะ
ขอแบบขอพักไม่รับงานอะไรเลย
อืม
อยากไปเที่ยวอยากอยู่เฉยๆ
คิดว่าไปชาร์จแบตเลย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคนเดียว
น่าจะเป็น2 อาทิตย์ที่เดินเยอะที่สุดในชีวิตแล้ว
อ่า
เดินเยอะมากครับทุกวันเลยแต่ว่าบ้านเขาอากาศดีครับ
อืม
คือแบบไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อน
ค่ะ
แล้วมันก็มีหลายที่ที่เราแบบไม่เคยไปอะครับ
อืม
คือเราให้น้องสาวเป็นคนจัดทริปให้ ใช่เป็นคนทำแผนให้ว่าเราแต่ละวันเราจะต้องไปไหนบ้างครับ ก็ไม่เคยไปดิสนีย์แลนด์คนเดียว
เออ
ไป
แล้วมัน
เหงาไหม
แล้วมันสนุกเหรอเธอ
มันเหงาไหม
ไม่ค่อยสนุกครับ คือเราไอ้เครื่องเล่นที่มันดังๆอะฮะเราก็จะต้องไปต่อแถวนานใช่ไหมครับ เราก็เลยไปเลือกเล่นเครื่องเล่นที่คนไม่ค่อยเข้า
อ่า
เออ
เออ
แล้วพอเรามีเวลาเราก็ไปนั่งพัก พอเรานั่งพักเราจะเห็น คุณพ่อคุณแม่ที่เขามากันสองคน แล้วมันไม่มีคนถ่ายรูปให้อะ
อืมอืม
เราก็ไปถ่ายเลยไปถ่ายรูปให้ พอเขาเห็นว่ามีคนถ่ายให้ครับ
อ๋อ
เออ
คู่อื่นเขาก็มาต่อ
เขาก็มาขอเราถ่าย
เออ
ครับเราก็เลย
ให้
เราก็เลยรับจ้างเลย
เราก็ไม่ได้ตังค์นะฮะ แต่ว่าก็ถ่ายให้ เราก็เห็นเขามีความสุข
เออ
มันก็ตลกตรงที่
เออ
มาเจอพี่พลวงแคสอะฮะ
อืม
เขามาต่อแถวด้วย แล้วเขาก็เลยมาเซอร์ไพรส์ครับก็เลยได้เจอกันที่ดิสนีย์แลนด์
เออเหงาไหมพี่โน่กับการไปเที่ยวคนเดียว
ไม่เหงาครับ
เออ
ผมชอบนะ
อืม
อืม
เราได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ แล้วก็ปกติเวลาพาคุณแม่ไป พาน้องสาวพาไปทัวร์กับวง
อืม
ไปกับนิชาเราก็จะดูแลเขาครับแต่ครั้งเนี้ยมันเหมือนกับเราอยากไปเราก็ไปเราอยากพักเราก็พักอยากกินอะไรเราก็กินตามใจตัวเอง
อืม
มันก็มีความสุขดีครับ
เออ มันจะติดใจจะมีทริปต่อต่อไปไหมครับกับการเที่ยวคนเดียว
ต้องทำงานก่อน <laughs> ต้องทำงานคือตั้งใจว่าเพราะเดี๋ยวปลายปีก็จะต้องกลับไปรับบทเสือดำ
อืม
ก็เลยอยากจะ
ปลดปล่อยให้มันโล่ง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ตั้งใจว่าถ้าจบภาพยนตร์เรื่องหน้าแล้วก็ตั้งใจว่าจะพาแม่ พาน้องๆ พาครอบครัวไปเที่ยวประเทศจีน
ๆอืม
อืม
อยากไปเซี่ยงไฮ้ครับ
อ่า
เออตั้งใจอยากไปเซี่ยงไฮ้ทำไมอ่ะ
อ่ะอีกหนึ่ง
ก็มีดิสนีย์แลนด์ครับ
อ่าไปอีกแล้ว
น้องๆ ใช่หมายถึงว่าผู้หญิง
เออ
ผู้หญิง
ชอบ
ใช่น้องสาว
เออ
นิชาอะไรเงี้ยเขาอยากไปครับ
อ่าเออ
อ๋อแสดงว่าทริปหน้าคือไปพร้อม
ครับก็ตั้งใจว่า
พร้อมหน้าพร้อมตา
จะขนไปทั้ง
เออ
เยอะๆเลยครับ
ทั้งหมู่บ้าน
ทั้ง
เออ
ใช่ครับ
หมู่บ้าน
เออเอออะไรคนก็เซอร์ไพรส์บอกว่าเปลี่ยนอาชีพแล้วจะ
ใช่ครับ
อ่า
ไปเข็นเกวียนอยู่ที่นู่นยังไงคะ
เจอทางที่ใช่นะครับ
<laughs> มันชอบเหรอคะหรือไงคะ
<laughs> คือผมรู้สึกว่า มันจะมีสักกี่ครั้งในชีวิตที่เราจะได้ลอง
เออ
อะไรถ้าบ้านเราก็ปั่นสามล้อใช่ไหมครับ
เออ
แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบ เข็นรถอะ
เออ
พอเราใช้บริการเขา
ใช้บริการ
ก็เหมือนกับเขาเป็นเพื่อนเราครับเขาจะเล่าให้เราฟังด้วยว่า เขาเข็นเราไปตรงปราสาทนี้เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าปราสาทนี้มันมีความเป็นมายังไงอะไรเงี้ย
เป็นยังไง
อืม
แต่ทั้งผมทั้งเขาก็พูดภาษาอังกฤษกันได้ไม่เยอะ
เออ
ก็คือทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุด คราวนี้พอมันครบรอบแล้วครบเวลาแล้วก็เลยบอกเขาว่าผมขอลอง เข็นบ้างได้ไหมมัน
เออ
ครับเขาก็เลยให้เปลี่ยนกัน
อ๋อ
ให้เขาอะ
ให้เขาไปนั่ง
ไปนั่งแล้วผมไปเข็น
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ สบายนะมันเครื่องมันดีฮะมันนึกว่าจะเหนื่อยแต่จริงๆมันไม่เหนื่อยแต่ว่าเขาก็เข็นแป๊บเดียวครับแล้วก็ถ่ายภาพลงส่งไปให้แม่บอกว่าแม่ไม่กลับแล้วนะ <laughs> ได้งานแล้ว
เออเออ
ครับ
มันถึงขั้นติดใจต้องโพสต์เลยว่าแบบว่าฝากงานที่ไทยด้วย
ผมก็คิดว่ามันตลกครับแฟนๆก็น่าจะตลกแต่ว่า
เออ เออ
ก็ไม่คิดว่าข่าวจะลง แล้ว
ว่าลาวงการของจริง
บางที
เออ
คนอ่านข่าวอาจจะไม่ได้ไปอ่าน ในรายละเอียด
เออ
ว่ามันคืออะไรนะครับพอมันเห็นแต่หัวข้อปั๊บ อาจจะเข้าใจผิดก็มีหลายคนมาถามผมนะ
เออ
เพื่อนบ้านอย่างเงี้ยครับพอผมเห็นผมเมื่อวานผมเดินจูงหมาในหมู่บ้านอะโตโน่แม่ใจหายหมดลูกกลับมาแล้วใช่ไหม เห็นได้ยินว่าไปทำงานที่ญี่ปุ่นบอกว่าไม่ก็เลยอธิบายฟังไม่ใช่แม่
แล้วผู้จัดถามไหมคะแบบพวกผู้จัดพวกผู้ใหญ่
ไม่มีครับผมคิดว่าผู้จัดเขาอ่านอยู่ครับ
เออ เออ
ก็อาจจะมีบางคนที่ เห็นแต่หัวข้อ
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะในช่วงเวลาที่เราหายไปเราเห็นภาพไวรัลของลิชี่บ้างเอ้ยของนิชาบ้างไหมคะที่แบบไปแบบว่า
นิชา
enjoy ชีวิตกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงๆอันนั้นผมเห็นนานแล้ว
เออ
ผมเห็นตั้งแต่ตอนเขาไปแล้วเขาส่งมาเราเห็นแล้วล่ะก็รู้สึกว่า
เออ
ดีแล้วคือเราก็คุยกันครับว่า เนี่ยในช่วงที่นิชาก็ มีแรง
อืม
ทำงานตามหาความฝันสร้างตัวอะไรเงี้ยอยากจะไปหาประสบการณ์อะไรไปเลยคือ
อืม
เราจะมาไม่มายุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกัน
ไม่ห้ามไม่อะไร
ครับไปใช้ชีวิตให้เต็มที่ไปค้นหาตัวเองไปเติมความฝันของตัวเองทั้งผมและเขา
อืม
ครับก็ happy ครับเต็มที่เลยครับ
เออ เป็นไงพอได้เห็นภาพ
ก็คือ ที่เขาร่วงลงไปตรงพื้น
ดีใจแทนน้องไหมน้องแบบเออ
น่ารักดีนะครับ
อ๋อ
เออ
เมาแล้วน่ารักเหรอ เมาแล้วน่ารักเหรอโตโน่
เออนอนพื้นเลยนะ
น่ารักนะผมว่ามันก็ กับเพื่อนเขาอีกคนนึงที่ช่วยกันประคองนะฮะ
เออ
เออ
ผมก็รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยเห็นเขาในมุมนี้แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำตามที่ตั้งใจไว้คือสุด
เออ อืม
เออ
ไปแล้ว ปลดปล่อย
เออจริง
ตัวเองให้เต็มที่
จริงๆเขาสุดบ่อยไหมคะ
อ่ะชุดแบบเนี้ยคือแบบร่วงเลยอ่ะ
ไม่นะ ผมก็ไม่ค่อยจะเห็น
เราอะ
นิชาเป็นหลุดแบบนั้นเยอะ
อืม
เราเป็นห่วงเขาไหมอะ
เออ
พอเห็นสภาพอะค่ะจากรูป
ไม่ห่วง ไม่ห่วงครับมันผมเชื่อใจเขาครับ
หลายคนอึ้งในภาพนี้
ผมว่าก็ ใช้ชีวิตครับ ใช้ชีวิต
เออ
เขาก็ ทำงานหนักแล้วก็อายุก็ยังไม่เยอะเลยครับอยากลองทำอะไรอยากเที่ยวแบบไหนอยากกินอะไร ผมไว้ใจครับแล้วผมก็เชื่อว่าเขารู้ตัว
เออ
ว่ามันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ได้ห่วงตรงนั้น มีแต่อยากให้น้องมีความสุข
อืมหลายคนบอกลบภาพนางเอกไปเลย
ไม่หรอกมั้ง
เออคนติดภาพแบบนางเอกสวยๆนิชาต้องเป็นคนสวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะอย่างเออใช่
หวานหวานใส
เออ
ก็ มีหลายมุมนะฮะผมว่าคนเรามันมี
มีหลายมุม่
ใชๆๆคือ
เออ
คนสวยเองก็คงจะมีมุม
อย่างนี้บ้าง
ใช่ครับมุมติ๊งต้องมุม เมาเหล้ามุมอะไรผมว่าเป็นเรื่องปกติมาก
อืม
เออแต่คำที่แบบคนวิจารณ์ว่าแบบว่าไม่ดูไม่รักษาภาพเลยคำนี้อยากจะบอกอะไรบ้าง
โอ้ยไม่หรอกครับ ไม่ ผมว่าไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะ
เรื่องปกติเนาะ
เออใช่คนเห็นหลายๆคนก็เอ็นดู แล้วก็มองมันเป็นเรื่องตลกแล้วก็ผมว่า ทุกวันนี้เราเข้าใจโลกครับเราเข้าใจโลกแล้วก็
อืม
ชีวิตนะฮะมันคงไม่ได้มีแค่มุมเดียวมันคงมีหลายมุมแล้วก็สิ่งที่น้องทำก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับ
ไม่ได้ อืม
ใช่เขาไปเที่ยว
อืมแล้วก็ happy
ขอถามเรื่องไหว้ข้ามโขงนิดนึงค่ะ รอบสองจะมีไหมคะปีนี้
ไม่ฮะ ใช่เสร็จแล้วแล้วเราก็ช่วยได้อย่างเต็มที่เลยครับก็เดี๋ยว ก็คงจะมีสรุป สุดท้ายว่า เสร็จแล้วสร้างอะไรไปบ้างได้อะไรไปบ้างทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวครับแต่ว่าจบแล้ว ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วยไปได้หลายหมื่นคนเลยนะครับก็ชื่นใจแล้วก็ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอคุณพยาบาล
อืม
ต่อไปนะครับในอนาคตผมก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะมีตรงจุดไหน ที่เราจะได้มีโอกาสเข้าไปช่วยแต่ก็ยินดี
อืม
ที่จะทำแต่ว่าในเวลานี้ ก็เพิ่งปิดกล้องเพิ่งได้ไปเที่ยวมา ตอนไปไหว้ข้ามโขงตอนนั้นจริงๆมันก็เป็นคิวเที่ยวนะฮะแต่ว่าเราเห็นว่า สำคัญกว่าเราก็เลยเอาคิวที่เราจะพักจากถ่ายขุนพันธ์เสร็จน่ะ ไปว่ายน้ำแต่ว่าครั้งเนี้ยเราเลยได้ไปเที่ยว จริงๆ ก็เดี๋ยวแต่ถ้าในอนาคตคง ถ้ามีอะไรที่เราจะช่วยได้เราก็จะช่วยครับ
จริงๆเราอยากทำอะไรอีกไหมอยากทำโปรเจกต์อะไรอีกไหม
หรือว่า โครงการอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหลักๆเลยนะเป็นความฝัน หนึ่งในชีวิตของผมเลยครับคือผมอยาก แก้เรื่องโลกร้อนครับ อยากแก้เรื่องโลกเดือด ผมอยากให้ประเทศเราสะอาด มีสิ่งแวดล้อมที่ดีอ่ะ
อืม
คือเราคิดไม่เหมือนกันก็ได้
ค่ะ
เราชอบไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราทุกคนน่ะช่วยกันทำให้ สิ่งแวดล้อมมันดีอากาศมันบริสุทธิ์แม่น้ำลำคลองทะเลมันอุดมสมบูรณ์นะครับ เราได้กันหมดเลยได้กันทั้ง ทั่วโลก ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของความเป็นอยู่ เราอาจจะรวยจะจน ต่างกันถูกไหมครับแต่ถ้าเรามีอากาศที่บริสุทธิ์ไว้หายใจอย่างเอายกตัวอย่างอย่างกรุงเทพอย่างเงี้ยครับ ผมไปญี่ปุ่นมาผมคิดนะ คือผมมีความรู้สึกว่า เรามีทุกอย่าง ที่ต่างชาติเขาอยากมา แต่เราลองนึกภาพกรุงเทพที่ไม่มีขยะดูฮะ เรายังไม่ต้องไปเถียงกันเรื่องสายไฟเลยนะ ว่าทำไมไม่เอาสายไฟลงดินหรือว่าทำไม เราลองตัดแค่เอาขยะออกไปก่อน แล้วลองคิดว่าในแม่น้ำเนี่ยที่เราขับผ่านมาทำงานทุกวันในคลองแสนแสบในนี้ ถ้าเราช่วยกันเคลียร์ให้มันสะอาดได้ แค่นี้นะฮะมันก็น่าอยู่แล้ว แล้วเรื่องพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง เพราะแค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือว่าออกกฎอะไรมาก็ตามเนี่ยถ้าพวกเราทุกคนไม่ทำตามยังทิ้งขยะ กันไม่เป็นที่อยู่ดีเนี่ย
ก็เท่านั้น
มันก็แก้ไม่ได้ ผม ไปญี่ปุ่นมาเราก็เอาสิ่งที่ดีของเขา มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่บ้านเรามี
อืม
ก็เลยคิดว่าตรงจุดนี้ครับอยากทำให้ได้เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก่อนที่ จะมีโควิด ผมทำเก็บรักใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ตอนนั้นทุกคนตื่นตัวกันมากขึ้นในเรื่องของการ ทิ้งขยะให้เป็นที่แล้วก็ลดขยะพลาสติกแยกขยะแต่พอหลังจากนั้นมาผมก็รู้สึกว่า
แยกขยะ หายไป
มันหายไป แต่เราจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแค่ กระแสฮะแต่มันอยู่ในจิตสำนึกของ คนไทยทุกคนซึ่งญี่ปุ่นน่ะ เขาปลูกฝังตั้งแต่เด็ก ว่าต้องแยกขยะยังไงต้องทิ้งขยะให้เป็นที่พาหมาไปจูงเนี่ยถ้าหมาอึต้องเก็บอึหมานะเป็นเรื่องใหญ่นะ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามีความรับผิดชอบมีจิตสำนึกตั้งแต่เด็กอะฮะ โตขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันจะต่อยอดในเรื่องของเรื่องที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะ เรื่องของคอร์รัปชัน เรื่องของ การคดโกงกันเรื่องของการเอาเปรียบกันในสังคม
อืม
ถ้าเรามีจิตสำนึกกับเรื่องเล็กๆแม้กระทั่งเรื่องของการ อุ๊ยทิ้งขยะตรงนี้เนี่ยจะต้อง แผ่นดินเราไม่สวยนะ อุ๊ยถ้าขับรถที่มันมีควันดำเนี่ย เด็กๆสูดหายใจเข้าไปเนี่ยถึงจะไม่ใช่ลูกหลานเราอ่ะแต่เป็นลูกหลานคนอื่นแต่เขาก็จะได้รับผลกระทบนะ
ก็ไปด้วย
ถ้าทุกคนนึกถึงส่วนรวมครับแล้วก็ มีจิตสำนึกที่รักใน ในแผ่นดินของเราอ่ะผมคิดว่า อันนี้แหละครับที่ผมอยากจะแก้ให้ได้
แล้วเราจะเอากลับมาไหมเก็บละ
ผมตั้งใจอยากจะกลับมาทำนะครับอยากจะทำมากๆแต่ก็ โอเคเราก็ต้องทำงานไปด้วย ทั้งคอนเสิร์ตทั้งละคร
พอ
แต่ผมคิดว่าผมจะกลับมาทำแน่ๆ
อืม
อืม
ผมรู้แหละว่ามันยากครับไอการที่จะทำให้เราหลุดจาก1 ใน 10ของประเทศที่ มีขยะพลาสติกมากที่สุดในโลกนะฮะเราอยู่อันดับ1 ใน 10มานานแล้วฮะเราแก้ไม่ได้ตรงนี้ การแยกขยะ เรื่องแม่น้ำลำคลองเรื่องนี้อยากจะแก้ให้ได้มาก
อืม
แปลว่าจริงๆไม่ได้จำกัดเราว่าจะทำอะไรคือเหมือนจริงๆแล้วแต่ละโปรเจกต์เราก็อยากจะทำเพื่อสังคม
มันก็ไม่อยากทำหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อยากทำ
อยากทำหลากหลาย
จริงๆผมอยากทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมากครับอยากแก้ให้ได้จริงๆเพราะว่า มีความรู้สึกว่าเราอาจจะช่วยให้ทุกคนรวยไม่ได้ ให้ทุกคนมีชีวิตที่สุขสบายไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอากาศดีๆไว้ให้ทุกคนหายใจอ่ะ ไว้ให้ลูกๆหลานๆเราเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยมันถึง จะสมกับที่เราพูดว่าเรารักลูกหลานน่ะ
อืมอ่ะ
ครับเลยอยากจะทำในยุคของเราให้มันดีที่สุด
เราคิดว่าตัวเราคนเดียวมันยากไหมคะ
คนเดียวทำไม่ได้หรอกครับต้องให้ทุกคนช่วยกันอย่างน้อยๆพี่ๆสัมภาษณ์เรื่องนี้ ผมก็ได้พูด
อืม
แล้วถ้าสิ่งที่เราพูดเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้ เวลาที่เราจะซื้อกับข้าว ซื้อผลไม้เข้าไปทำงานในบริษัทเราเราอาจจะลดจำนวนถุงพลาสติกลงได้ไหม เราเอารวมกันได้ไหมสมมุติเราสั่งฝรั่งเราสั่งมะม่วงแทนที่จะแยกมาทุกอย่างแล้วแถมมีอีกถุงหนึ่งคุมอีกหรือเวลาเราสั่งอะไรนะฮะชากาแฟชานมไข่มุก มีทั้งหลอดทั้งอะไร ถ้าเราคิดกันมากขึ้น ลองนึกดู70 ล้านคนนะสมมุติปกติเราใช้วันละ4ชิ้น ไอ้ขยะพวกเนี้ย ถ้าเราลองลดเหลือคนละ2ชิ้นมันก็ลดลงไป140 ล้านชิ้นนะฮะต่อวันนะฮะ ดังนั้นผมเลยคิดว่า อยากทำตรงนี้แต่ว่ามันยากตรงที่
อืม
มันไม่ตื่นเต้นเหมือนกับข่าวรักกันเลิกกัน
อืมอืม
มันไม่ใช่ข่าวดราม่า มันเป็นข่าวเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งสำหรับตัวผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อืม
เลยครับ
อืมเริ่มวางแผนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยยังสำหรับโปรเจกต์โครงการอะไรอย่างเงี้ย
ที่จะเอากลับมากับเก็บหลัก
ผมคิดเอาไว้ว่าตอนนี้ละครปิดแล้วครับแล้ว
อืม
โรงเรียนก็เริ่มเปิดจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเริ่ม
อืม
เดือนหน้า
อืม
อยากจะเริ่มมิถุนา
อ่า
อาจจะทำเดือนละครั้ง
อืม
สำหรับการไปตามโรงเรียนตามมหาลัยต่างๆ
ไปสกูทัวร์ก่อน
ครับแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะคือ ใช้ทุนตัวเอง จะได้ไปเจอกับน้องๆแล้วก็พูดกันได้เต็มปากเต็มคำว่า
อืมว่า
เรามาทำเพื่ออะไร
เรา
ไม่ต้อง ตัดเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของธุรกิจ เอาไว้ทีหลังเลย มาทำในเรื่องของจิตสำนึกและการลงมือทำให้ชัดเจน
อืม
ผมก็ฝากพี่ๆด้วยครับถ้าเกิดว่าแบบเราได้เริ่มทำจริงๆอยากให้พี่ๆตามไปดู
ได้สิคะเธอ
ไปช่วยกันอัด ข่าวแบบนี้อาจจะได้ยอดไลค์น้อยฮะ
อืม
อาจจะยอดวิวน้อยผมเข้าใจแต่ว่า
อืม อยากให้ทุกคนช่วยกัน
ถ้าเราอยากให้บ้านเรามันดีจริงๆฮะเราคงต้องช่วยกันครับ
อืม
ต้องทำตรงนี้
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตไหนอยลูกอินเสิร์ตไหนอย
โอเคขอบคุณค่ะเธอ ดี